ถ้าอยากจะบอกคนที่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจ ว่างานของคนที่ทำงานเนี่ยเป็นปลัดอำเภอเขาทำอะไรเนี่ย คิดว่าจะอธิบายง่ายๆที่สุดเนี่ยคิดว่าคืออะไรบ้าง
ปลัดอำเภอเป็น คนพัฒนา
อืม
คน พัฒนาพื้นที่ ให้คนในพื้นที่ สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะ เติบโต ไปตามทั้งแบบ กระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกกระแสบริบทการเปลี่ยนแปลงของประเทศไปได้อำเภออะเมื่อเป็นภูมิภาคปุ๊บอำเภอมันเป็นเสมือนตัวกลางอะครับ
อืม อืม
มันเป็นเสมือนกาวระหว่าง ส่วนกลางกับ ท้องถิ่น
อืม
การทำงานของอำเภออะเราเราประสานกับท้องถิ่นอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
เราทำงานร่วมกับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระดับไม่ว่าจะเป็นเทศบาล
อืม
ตำบลเอ่ออบตทำงานร่วมกันหมดแล้ว
อืม
อืมผมก็เลยมองว่า บทบาทสำคัญอำเภอก็ยังมีบทบาทสำคัญอยู่กับการทำงานในระดับพื้นที่
อืม อืม